ชงชา แฟรนไชส์ชานมแท้ๆรสดั้งเดิมสูตรไต้หวัน สุดยอดแฟรนไชส์สร้างอาชีพแห่งปี 2019 Thailand People Choice งบลงทุนเพียง 39,900 บาท แถมฟรีวัตถุดิบกว่า 500 แก้ว ชงชา ร้านชานมแท้ๆรสดั้งเดิมสูตรไต้หวัน พัฒนาจากร้านชงกาแฟที่ประกอบกิจการร้านกาแฟมากว่า 15 ปี ประกอบกิจการด้านเครื่องดื่มที่ยาวนาน จึงพัฒนาให้เข้ากับกระแสความนิยมของคนรุ่นใหม่ ที่ให้ความนิยมชานมไข่มุกกันมากขึ้น ชงชาเลือกใช้วัตถุดิบชาที่ดีที่สุดของจังหวัดเชียงราย คัดชาเกรดพรีเมียม เพื่อให้ลูกค้าได้ดื่มชาที่อร่อยแต่ในราคาย่อมเยา เน้นส่งเสริมสินค้าวัตถุดิบของชุมชน เปิดตัวมาเพียง 1 ปีครึ่ง การันตีด้วย 500 กว่าสาขาในประเทศไทย และประเทศเพื่อนบ้านเช่น พม่า ลาว มาเลเซีย และกัมพูชา ชงชาเราผลิตวัตถุดิบและคิดค้นสูตรเฉพาะที่เป็นเอกลักษณ์ของชงชา อีกทั้งโรงงานเป็นที่ฝึกสอนให้แก่สาขาทุกสาขา มาเรียนเพิ่มเติมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย การตกแต่งร้านชงชาสำนักงานใหญ่ เราสื่อถึงความเป็นมาและจุดกำเนิดของชงชา อบอุ่นใกล้ชิดกับธรรมชาติ ทั้งบริษัทยังมีการพัฒนาเมนูใหม่ๆออกมาเพื่อบริการผู้บริโภคอย่างต่อเนื่อง แพ็กเกจการลงทุนค่าแฟรนไชส์ 39,900 บาท อุปกรณ์ครบพร้อมเปิดขาย วัตถุดิบกว่า 500 แก้ว พร้อมไฟล์ป้ายนำไปตกแต่งร้านไม่เก็บส่วนแบ่งการขาย ค่าธรรมเนียมรายปี คืนทุนเร็วภายใน 2 เดือน ซึ่งเหมาะกับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้มากๆค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 089-999-6339 Line ID KAIIQ Facebook ชงชาชานมไข่มุกขีดบริษัทสำนักงานใหญ่